สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ท้าวเงาะกะสิพามาอัปเดตจากที่ท้าวเงาะเอาทุเรียนมาลงเข่งไว้ครับ ที่รอสิไปปลูก ก็เดี๋ยวท้าวเงาะสิมาอัปเดต หลังจากบ่ได้ลงหลายอาทิตย์แล้วครับ ก็เลยเดี๋ยวสิลองมาพามาอัปเดตเบิ่งครับว่าจากที่ลงกระถาง ลงเข่ง แล้วก็จากที่ใช้น้ำหมัก ว่าผลออกมาเป็นจั่งใดครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพา นี่ ในส่วนของใบครับพี่น้อง ใบกะถือว่าสมบูรณ์ครับ ใบเขียวเข้มครับ แล้วกะยอด อันนี้กะยอดกำลังสิแตกใหม่ หลังจากที่เขาแก่แล้วครับ แล้วกะเดี๋ยวเบิ่ง นี่ อันนี้ยอดกำลังยังบ่ทันได้สุดครับ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ ยอดเดินแทบตลอดเลยครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งเรื่อยๆ ครับ นี่ เบิ่งส่วนลำต้นครับ ถือว่างามครับพี่น้อง แล้วก็น้ำหมักตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดี รากเดินดีครับผม ถือว่ารากไปได้ดีเลยแหละครับ งามแล้วก็แตกยอดแทบทุกต้น ทุกต้นเลยว่าได้ครับผม กะใบกะเขียวเข้มสมบูรณ์ครับ ใบเขียวเข้มสมบูรณ์ พร้อมสิแตกยอดครับ อันนี้ท้าวเงาะกะประมาณ 20 มื้อใส่เทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าโดยปกติอะ ถ้ามันอยู่ที่สวนนะ ท้าวเงาะสิใส่รดทุก 15 มื้อ แต่ว่าอันเนี้ยประมาณ 20 มื้อ เพราะว่ามันแตกยอดดีเกินครับ แล้วกะสิ่งที่ท้าวเงาะย้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอมันแตกยอดดี ท้าวเงาะย้านในส่วนของโตกระถางครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งกระถาง เพราะกระถางตัวนี้ท้าวเงาะย้านไอ้รากแก้วของตัวเนี้ย มันสิมาขดอยู่ก้นกระถาง ก็เลยประมาณ 20 มื้อท้าวเงาะใส่เทื่อหนึ่งครับ ในส่วนผ้าสแลมเนี่ย ตัวเนี้ยครับ ท้าวเงาะบ่ได้อันนั้นหยัง ก็คือว่าแค่ว่าเอาไว้ถ้าเวลาปลูกก็คือยกผ้าสแลมตัวเนี้ย เพราะหลักๆ เคยก็คือเสียดายเข่งครับ คือเสียดายเข่ง แต่ของท้าวเงาะมันสิมีอยู่สองไซส์ อันเนี้ยเข่งตัวเนี้ยสิราคาแพงแน่ แล้วก็เข่งตัวนี้สิราคาถูก แต่ตัวเนี้ยท้าวเงาะสิบ่ได้ใช้สแลมรองครับ อันนี้ก็คือตอนที่สิปลูกนี่ ท้าวเงาะกะสิตัดก้นรอบ ตัดก้นรอบแล้วกะสิผ่าตัวนี้ออกครับ ขั้นแรกก็คือตัดก้นรอบก่อน แล้วก็เบิ่งราก รากเขาว่ามันมีขดบ่ ถ้ามีรากขดก็สิตัดรากขดออก แล้วก็หลังจากตัดรากขดออกก็สิตัดผ่าตัวนี้เลยครับ เพราะว่าไอ้เข่งตัวนี้มันบ่ได้มีราคาแพงครับ เบิ่งลำต้นครับ ลำต้นก็ยังสมบูรณ์ แตก ความขยายตัวของลำต้นเขาครับ เดี๋ยว แตกแทบทุกต้นเลยครับพี่น้อง โอ้ย ข้างนี้บ่เห็น คือความสมบูรณ์ของลำต้นที่สมบูรณ์ แล้วก็แตกยอดครับ เนี่ย สิพาเบิ่ง นี่ ก็สิประมาณนี้ครับ จั่งใดคลิปนี้ก็เดี๋ยวท้าวเงาะขอเฮ็ดคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องได้อัปเดตกันเบิ่งครับ กะจั่งใดกะฝากติดตามเบิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเจ้าเงาะได้ฉีดวัคซีนหรือสามารถขึ้นไปสวนได้ ก็เดี๋ยวท้าวเงาะก็สิไปอัปเดตสวนมาให้เบิ่งครับ ว่าสวนท้าวเงาะน่ะประมาณใดแล้วครับ เพราะว่าของท้าวเงาะมีอยู่สองสวนครับ ก็เดี๋ยวจั่งใดขอฝากพี่น้องติดตามเด้อครับผม ครับ ขอบคุณครับผม